สวัสดีครับ ผมศิลาเงินลานาอุเตแอนเลตรองครับ
อ่ะวันนี้คู่ที่สองเจอใครวันนี้
ครับ ชื่อวันโกดอน
เคยเคยชกเขาไหม
ไม่ครับ
เห็นคลิปเขาไหม
เห็นครับ
เขาเป็นมวยยังไง
ต่อยหมัดเตะขา
ของเราประเภท
ครบเครื่อง
ครบเครื่องนะซ้อมอยู่ที่ไหน
จอยชนะชัยครับ
ชอชนะชัยที่จังหวัด
พัทลุงครับ
พัทลุงนะครับอ่ะเมื่อเช้ามาสอบเป็นไงบ้าง
เกินอยู่จุดโลครับ
เดี๋ยวก็ลดจุดหกนะ
ครับ
วันนี้ร้อยยี่สิบห้า
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสาม
อ่าน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
หกสิบเอ็ดหกสิบสองครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบครับ
ผลงานสามไฟเป็นไงบ้างของเรา
ก็ ชนะน็อกไปชนะแล้วก็ ชนะไปกันตังแล้วก็ล่าสุดแพ้วูคองครับ
ก็คือชนะสองแพ้หนึ่งนะล่าสุดร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบแปดอ่ะ
ร้อยยี่สิบแปดวันนี้คิดว่าเราได้เปรียบรูปร่างเขารู้ว่าไงเราเราสูงเขาไม่คิดว่า
ยังไม่เคยเห็น
ยังไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาถ่ายรูปนี่รู้แน่นอนนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ครับ ครับ พัทลุงครับ
วันนี้เต็มที่
เต็มที่ครับ
มีอะไรเสริมไหมวันนี้มีมงมีหมัด
มี มีครับ
มีนะอ้าวฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ก็ฝากพี่น้องชาวใต้เป็นกำลังใจผมด้วยครับวันนี้จะนำชัยชนะกลับใต้แล้วครับครับ
โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
What's your name
รวกกอร์ดอน
ช้าช้า slow slow
รวกกอร์ดอน
วันนี้เจอใครรู้ไหม
ไทยพูดรวกพายุ
อ่า
อ่า
วันนี้เจอกับศิลาเงินเหรอ คู่ชก
อ่า fighting fighting อยู่อ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ศิลาเงินไทยแลนด์
opposite for อ๋ออ่า
ลาเกอร์ลาเกอร์
วันนี้พิกัดเท่าไหร่ How many how many pound in the morning
weight weight
ร้อยสิบห้า
ร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบห้า
อ่าโอเค everything okay
โอเค
lose or more
เออไม่เป็นไร
อ่าไม่พอดีพอดีซ้อมอยู่ พี เค กี่วัน How how many day for training in the พี เค แสนชัยมวยไทยยิม
เจ็ดแปดเดือน
ไม่ไม่
One month one month
one month one month
yes
you how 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 style for the boxing
เอ่อมวย
fighter
ไฟเตอร์
fighter นะ
ไอคิว
อ่ะไอคีโอเคใช้ฝีมืออ่ะสูงเท่าไหร่สูงโทษโทษสูงเท่าไหร่
ไอ คิว fighter Are you tall how how tall
ทอ
ร้อย
how many tall
ร้อยเจ็ดสิบ
free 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 style for the weight free style for the weight how many how many kilo for the free
How many kilo
How many kilo?
อ่า
ร้อยสิบสี่ร้อยสิบสี่
ทำไมกิโล กิโลกิโลกิโล for the kilo
กิโล
How many kilo
fifty fifty six point seven
fifty six
เท่าไหร่นะ
fifty six ห้าสิบหก
อ๋อห้าสิบหกกิโลโอเค last fight win or lose
Win.
win how
T K O
how many win for the three three fight
T K O double triple triple T K O เนี่ย
T K O. Triple T K O.
อ๋อชนะหมดเลยเหรอสามไฟแล้วอ๋อ
ชนะน็อกสามไฟรวด
โอเคแล้วเอาไม่เป็นไร Where you from
Israel.
Israel or not Israel โอ้โหเอา say hello for the Thai people say hello for the European
สวัสดีครับ Shalom.
cheer up cheer up for the this uh this fight for the today
Uh, watch live uh, on Noi, uh, fight two. Get it.
Okay thank you very much เออ.